ขวดน้ำพี่เราทิ้งนี่ขวดเปล่าวะ
หนังตลก
น้ำ
โอ้โหอ้อ
มันรู้มันก็มัน
เค็มเค็มอยู่แล้ว
หลอยเลยเรา
ร้อยแบบเค็มเลย
ร้อยเลยเนี่ยร้อยเลย
อร่อยแบบโคตรเค็มเลย
อย่าหลังว่าอะไรไหมซื้อของเล็กน้อยเลย
คือของเล็กน้อยเล่นนะ
ไอ้หลังอยู่เงี้ย
อย่าหลังเออยังนั่งอยู่ว่าจะไผอ่ะมันว่า
อ๋อซื้อมาจากบ้านเจ้าไผ่เหรอ
เออ
นี่ครับนี่
นี่ครับของแท้ครับ
นี่คุย
ของแท้ครับนี่ครับเห็นของผมผมมาเมาอยู่ผมก็หมั่นกันเด้อครับนี่
นี่หมันเนี่ยซื้อเข้ามาโหทุกวัน
เออ
ครับนี่นี่นี่โดนเด้งเด้งเอาจากจังเลยลุงลุงลุงโดนเห็นไหม
เฮ้ยฟังดิเฮ้ยฟังเล่นดิ
นี่ดูนี่
เมื่อคืนยังไง เมื่อคืน เมื่อคืนเมาเย่เลย
เมา ไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนอ้วก
เขาไปกลับบ้าน
เย่เลย ของแท้พี่ของแท้
อย่าแจ้งไหมนะ
ไป
ก็ว่าจะเอาแจ้งกันนะพี่
ไม่แจ้งนะพี่ ไม่แจ้งก็แค่เช้า
อย่าแจ้งแหละ
ยันวาง ไม่ซื้อแล้วเดี๋ยวก็หาย ไม่ต้องซื้อหรอกเดี๋ยวก็หายงมงัวเลย
เลย
ไม่ได้แกไม่ได้เลือดไม่มีตาก็มองไม่เห็นยากมั้งนะพี่มอง
อ๋อ ตามองไม่เห็นเหรอ
มองไม่เห็นเป็นอย่างยิบยิกยิกเบ็ดยิกถูกมองมั้ย
เดี๋ยวแกะแกงก่อนเนาะ
อืมแกจะอร่อยไม่อร่อยนะ
แกะเนี่ยมันจะพริกปาก
ผัดหมูป่าจะอร่อยไม่อร่อยนะอยู่ที่คนแกะพริกแกงนั้นจะบอกให้พี่ทำให้ดีนะจิ้ม
ผมว่าก็ไม่ต้องเติมอะไรเลยงั้นนะ
จริงเหรอ
ถ้าเค็มก็ไม่ใช่ถ้าเค็มก็ไม่ใช่ความพริกกลัวเลย
อะไรครับลูก เออ
มันก็อยู่ที่คนใจเครื่องไง
เอาเตามาตั้งตรงนี้อีก
อะไร
ตั้งมุมคับแคบเลย
อืม
จริงเลยมันก็ขีดฝากทางเดินยังตั้งตรงเนี้ยตอนแรกอะ
โอ้โห
เราเจอระบี้อยู่นิดนึงอืม
ยังไง มันเป็นไงมึงบอกก่อน
มึงไม่ใส่เลยเลยมันเค็ม
ครับ
หวยเอ้ย
ไม่เล่นเกม
มันบอกว่าเค็มอีกแล้ว
กูไม่ได้ใส่อะไรเลย
อะไร
เค็มเหมือนนะ
ยังไม่ใส่อะไรเลย
ไม่ใส่มันจะเค็มได้ไง
มันก็เห็นอยู่วะ
ไม่กินนี่
มันก็เห็นอยู่วะ
เค็มเหรอวะ
เค็มดิ
จริงอะ
เค็ม
คิดหาย
โห โห เค็มที่พายเลยพี่ เค็ม
เค็ม
ลองลองชิมมา
ใส่น้ำตาลหน่อย
ลองเปล่าว่าพี่ น้ำแข็งมันละลายเลย ไง
เอ๊ะเหลือน้ำตาลไม่ใส่
เค็มนะเค็มนะระดับนึง
ระดับหนึ่งนี่คือระดับ
ไม่ยังไม่มากเท่าไหร่
โอ้โห
ไปได้อยู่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 
อืม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ถ้าดูดีไม่ได้แล้ว
ถ้ารสดีถ้ารสดีนะ
รสดีได้เลย
ถ้ารสดียุ่งเลย
ยุ่งเลย
เออตัดชูรสได้เลยเนี่ยตัดชูรสได้เลยไม่ต้องไปเติมอะไรแล้วนะ
โอ้น้ำมอนบอกล้างน้ำทำไหมมึง
น้ำทำไมบ้าไง
เอ๊ะล้างน้ำทำไหม มึงอะใส่ กูบอกแล้วพี่แกงใส่เยอะเกิน ใช่ไหม ใช่ มึงใส่พริกแกงเยอะปุ๊บมันก็เค็มเลยไง
เดี๋ยวอะไรอยู่ก็จะขึ้นเรื่องแกเนี่ย
บอกร้าน
เวลาเกมก็เท่านู้นเท่านี้
ร้านชิบหาย
เหมือนเมียพี่อะใครวะ
ย้ายใหญ่อะ
เป็นคนประเทศ
โอ้จับเลยครับ
เป็นเพื่อนไปกินกันออกไป
เหมือนเดิมครับชิมงี้ไม่ได้ต้องชิมงี้ไม่ราดน้ำผักร้อนไปห่อ
งั้นนะหวยเสื้อม่วง
จะทะลึ่งนะเจ๋ง
เดี๋ยวนี้ไม่คอมมงคอมเมนต์เลยอู้ตาย
ไม่มีไม่มี
ไปนอกจากไป
โสด
แสดงก็ต้องไปนั่นแล้วกันแหละต้องไปเตรียมอะไรกันได้ว่าเป็นไง
เห็นไหม
นี่เค็มจริงไหมมันเดิม กูไม่ได้ใส่อะไรเลย ใส่แค่น้ำตาล
น่ะบอกแล้วว่ามันเค็ม
จะได้เลย จะได้เลยจะได้อยู่จะได้
เค็ม แน่นะ
ไม่ได้เปรี้ยวขวดน้ำที่มาทิ้งที่ขวดเปล่าวะ
โอ้โหอ้อ
มันลุกมันก็มัน
เค็มเค็มอยู่แล้ว
หลอยเลยเรา
ร้อยแบบเค็มๆเลย
ร้อยเลยเนี่ยร้อยเลย
อร่อยแบบโคตรเค็มเลย
หาย
กูไม่ใส่เลยโทษด้วย
ไม่เป็นงี้ไหมเรา โทษมึงโทษใครเอานี่ครับ ผัดหมูป่าเอ็มอืม
ไงไงรสชาติยังไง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 
อื้อหื อแต่ละเร็ว
เอาเยอะ
หลอยมันเด้อหลอยมันเด้อเราโอ้โห